เออออกกำลังกายฟิตฟิตฟิตซิกแพคซิกแพค พีทอะพีทเล่นอะไรครับ อืมออกกำลังกายออกกำลังกาย เอาร่างกายจะได้แข็งแรงใช่ไหมครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงใช่ไหมครับ พอหรือยังครับพอหรือยัง
ไปแล้ว
อ่ะพอแล้วไปพีทระวังตกเอาไป ไปแอบดิไปแอบดิแอบดิแอบตรงไหนแอบตรงไหน แอบเลยแอบทางไหน แอบทางไหนพีทหาแล้วพีทหา แอบแอบแอบ แอบแอบใครครับ แอบพีทพีทหาเจอเปล่า พีทหาเจอเปล่า พีทหาเจอเปล่ามอบยังไม่เจอ พีทหาเจอเปล่ามาแล้ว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 พอลูกพอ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  อ่ะไปไป ไปไปไป ระวังมือระวังมือ ครับ อ๋อเดี๋ยวรอเจเจลูกรอเจเจทีเดียวเลยรอเจเจใจเย็นๆอะไรลูกอะไร อย่าไปเหยียบนะอย่าไปเหยียบอะไรไม่รู้อย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบอะไรอ่ะ อย่าไปเหยียบอืม ครับ รอรอเจเจลูกรอเจเจ ไหนเจเจอยู่ตรงไหนพีทเจเจอยู่ห้องไหนครับ
เรายังคุณบุญ
อ๋ออยู่ข้างบนข้างบนชั้นไหนชั้นสองเหรอครับ
สอง บ๊ายบาย ไปอะ ไป ไปมา
ต้องรอเจเจ้เดี๋ยวคุณครูดุลูก ต้องรอเจเจ้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวคุณครูดุครับ